กราบสวัสดีครับผมฮันโซเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมวันนี้ผมมาสร้างกำแพงนะครับแล้วก็ เตรียมเข้าสู่ องค์ประกอบการสร้างปราสาทนะครับกำแพงเนี่ยเอาไปใช้ได้กับบ้านทุกๆหลังเลยและแต่จะเอาไป match กันเองนะครับส่วนที่กำแพงในวันนี้ที่ผมจะเอามาสร้างเนี่ยก็เป็นแค่ basic พื้นฐานนะครับก็คือสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ตามที่ท่านอยากจะไปเปลี่ยนได้เลยนะแล้วก็ในท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแจกไอ้บ้านหลังนั้นนะครับมีคนอยากได้เยอะแยะมากมายเลยจริงๆแต่ว่าถ้านับจริงๆให้ผมสร้างนะครับ นั่นแหะผมสร้างไปชั่วโมงกว่าได้มาแค่นั้นอ่ะ มันยากพอสมควรซึ่งผมจำไม่ได้แล้วก็มันก็ไม่ใช่บ้าน ที่เป็นไอเดียจากผมเองด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์เจ้าของเครดิตไว้ใต้วิดีโอแล้วก็ลิงก์โหลด map เวอร์ชัน map สอนสร้างอันนี้ของผมให้ไปโหลดดูกันเองนะครับ มาเริ่มกันจากกำแพงอันแรกเลยแล้วกันเนาะ กำแพงอันแรกนี่ง่ายมากเลยครับผมส่วนประกอบก็มีแค่ 4 อย่างนะครับก็คือ Nether Block นะครับวาง ในส่วนด้านล่างสุดนะครับของกำแพงนะครับขึ้นมา วางขึ้นมา แล้วก็เว้น1อย่างละ1บล็อกนะครับแบบนี้ แล้วก็วางขึ้นมา2บล็อก วางที่เป็นควอดที่เป็น pillar นะครับวางขึ้นมา กำแพงจะสูงเท่าไหร่ก็ได้ครับสูง4บล็อกหรือ5บล็อก เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ความสูงของบ้านของท่านนะครับช่วงที่เป็นว่างๆตรงนี้นะครับใส่รั้วไม้ หรือว่ารั้วอะไรก็ได้ที่อยากจะให้เป็นสีนั้นๆนะครับ แล้วก็วางสแลบปิดไว้ด้านบนนะครับก็เสร็จแล้วกำแพงในแบบที่เบสิกมากๆเลยนะครับกำแพงต่อไป จะออกแนวคุกหน่อยแต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้สีนี้ตลอดสามารถใช้สีอย่างอื่นเอามาปรับแต่งได้นะครับวัตถุดิบก็มีอยู่ประมาณ 4-5 อย่างเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับวางข้างล่างสุดส่วนตรงนี้นะครับก็วางสโตนธรรมดานะครับ วางบล็อกด้านในก่อนนะครับเรามาวางบล็อกด้านนอกนะครับ บล็อกด้านนอกก็ใช้เป็นแบบ วาง1บล็อกแล้วก็เว้นนะครับเว้น2บล็อกนะครับแล้วก็วาง1บล็อกแล้วก็เว้น2บล็อกแล้วก็วาง1บล็อกแบบนี้นะครับ กำแพงยาวเท่าไหร่ก็เอาไปเว้นกันเองนะครับแล้วก็ช่วงที่เราเว้น2บล็อกด้านหน้าวางบันได ลงไปด้านหน้าครับให้มันเป็น slope ทางมัน slope ขึ้นมันจะดูเป็นมิติสำหรับกำแพงมากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่รั้วด้านบน ตรงนี้นะครับรั้วหินนะครับหรือว่ารั้วอะไรก็ได้นะครับวางด้านบนอย่างนี้ วางช่วงที่เราวางบล็อกข้างหน้านี่แหละครับ ที่มันไม่ใช่บันไดอ่ะนะ แล้วด้านในเราขยับมาทำด้านในบ้างนะครับหลังรั้วหินนะครับก็วางสีเดียวกันกับสี กำแพงด้านในสุดที่เราทำเลยนะครับวางขึ้นมา พอวางขึ้นมาแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมด้านในช่องอย่างนี้ จะใส่ iron bar ลงไป จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ iron bar ก็จะโปร่งใสมองเห็นด้านนอกได้นะครับ ส่วนด้านนอกบริเวณด้านนอกสุดกลับมาที่ด้านนอกตรงนี้นะครับบริเวณกำแพงหินนะครับ วางบันได1บล็อกแบบนี้นะครับแล้วด้านบน ก็ใช้บล็อกสีเดียวกันนะครับจากเหมือนด้านในวางปิดด้านบนอย่างนี้ด้านในนี่ก็จะมีแค่นี้ครับผมแล้วก็เรามาตกแต่งด้านนอกเพื่อปิดองค์ประกอบนะครับก็ใช้บล็อกแบบ slab นะครับ หรือว่า บล็อกเต็มก็ได้นะครับแต่บล็อกเต็มนี่มันจะทื่อๆไปหน่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะดูไม่เป็นมิติช่วงระหว่างตรงนี้นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเราวาง slab ก็จะสวย แบบมีมิตินิดหน่อยนิดนึงนะครับแล้วแต่คนชอบเลยจะใช้บล็อกแบบเต็มก็ได้หรือจะใช้แบบ slab ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน <coughs> ส่วนต่อมาครับผมเป็นแบบค่อนข้าง modern หน่อยสำหรับบ้านที่ออกแนวหรูๆนะครับ วัตถุดิบองค์ประกอบนะครับก็มีไม่กี่อย่างครับผม องค์ประกอบในแนวเดียวกัน นะครับมีอยู่ประมาณ6อย่างนะครับด้านแรกด้านในสุดนะครับวางควอตซ์ด้านในนะครับ วางปูพื้นไว้ด้านล่างสุดแบบนี้ ด้านนอกนะครับใช้ บันได นะครับแต่ให้มัน บิหน้าขึ้นไปด้านบนนะครับเว้น2บล็อก เว้นบล็อกเดียวนะครับขออภัยเว้นบล็อกเดียวนะครับแบบนี้ แล้วก็วาง slab วาง slab ช่วงที่เราเว้นเมื่อกี้ นะครับ ด้านในส่วนต่อมาครับผม ผมอยากจะแนะนำว่า ไอ้บล็อกด้านในน่ะเว้นเท่าไหร่ก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเอาแบบสวยงามแล้วก็ดูแบบ เราเสียเวลาน้อยมากที่สุดก็น่าจะเว้นประมาณ5บล็อกแล้วจะเว้น2บล็อกก็ได้นะครับ แต่ตามแบบที่ผมให้ดูนี่ประมาณ5บล็อกนะครับก็ สวยพอดีพอดีนะครับ <coughs> วาง brick ขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะครับแล้วก็วาง brick slab ปิดทำในเชิงหลังคาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้กระจก ปิดตรงช่วงช่องที่เราเว้นไว้นะครับก็จะเสร็จแล้วกำแพง ต่อไปก็จะเป็นกำแพงออกแนวสร้างปราสาทหน่อยเพราะว่าด้านบน เราจะมี บันได มัน เป็นอะไรกับบันไดมากปะวะ มันจะเป็นกำแพงหินนะครับด้านบนก็คือเราสามารถเดินสำรวจตัวตาได้แบบนี้นะครับเวลาสร้างยาวๆนึกสภาพออกใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับบาเรียกั้นอยู่แล้วก็เราเดินอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างก็มีช่องสำหรับเดินด้านล่างนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่เยอะ เท่าที่ควรนะครับ ก็ มีวัสดุเกือบๆจะคล้ายกันหมดทุกอันนั่นแหละฮะ <coughs> ขั้นแรกนะครับ เรามาสร้างด้านในกันก่อนนะ ด้านในนะครับใช้ brick stone brick นะครับ วางไว้ด้านล่างสุดนะครับ ถัดมาด้านหน้าขยับมาด้านหน้าหน่อยนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีบล็อกไม้วางขึ้นมาใช่ไหมครับ วางประมาณ2บล็อกนะครับ แต่ว่า ข้างบนส่วนตรงนี้ เราจะเปลี่ยนจาก บล็อกไม้เป็น slab แทนอะเมื่อกี้ที่ผมพูดช่างมันอาจจะเข้าใจยาก เอาเป็นว่า <coughs> เราวางก่อขึ้นมา3บล็อกนะครับ ด้านบน1 2 3นะครับ วาง2 3แบบนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นความ กว้างของระหว่างกำแพงนะครับ ประมาณ3บล็อกนะครับ แต่ที่ผมทำให้ดูตอนนี้เป็น5บล็อกนะครับ ไม่ต้องงงนะครับ เอาไปเลือกใช้กันเอง แล้วก็ ทำด้านหน้ากันต่อนะ วางบันไดวางแบบ นี้ครับผม วางให้มันเป็นแบบนี้แนวนี้เนาะ แล้วก็ ช่วงระหว่างที่เราเว้น1ช่อง1ช่องเนี่ยเราก็ใช้ stone brick อย่างผมเว้นนี่มันจะมีว่างอยู่ช่องหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ ถามว่าช่วงตรงนี้ ในแบบเนี่ยตอนนี้ในแบบมันเป็นแบบอันนี้ใช่ไหมครับเป็นแบบนี้แล้วผมก็วางแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ทำกำแพงแบบ เว้น5บล็อกมันก็จะมีช่องว่างตรงนี้ถามว่าแก้ยังไงนี่วาง stone brick ลงไปแบบนี้ครับผม แค่นี้เอง <coughs> แล้วก็ช่วงกึ่งกลางตรงนี้วางบันไดให้มันหันหน้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็วาง stone brick slab อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับด้านในเรา ก็วาง stone brick ให้เท่ากันกับบล็อกไม้ พอวางเสร็จปุ๊บวางรั้วหิน รั้วไม้นะครับไว้ด้านใน หาจุดกึ่งกลางครับผมอย่าง ตัวนี้นะครับ5บล็อกจุดกึ่งกลางก็คือ เลข3นะครับก็1 2 3แล้วก็1 2มันจะพอดี ช่องระหว่างกันเลย ประมาณนี้ แล้วก็วาง stone brick ขึ้นมาด้านบนอีกทีนึง วาง2บล็อกนะครับ แล้วก็ใช้ stone brick stair หรือว่าบันได brick นั่นแหละครับวางให้มันยื่น ออกมาด้านนอกมันจะชนมันจะตรงกันกับด้านล่างพอดีเลย ตรงนี้ด้านล่างนี้ใส่เป็น บันไดนะครับวางยาว แบบนี้ แล้วก็วางรั้วไม้ รั้ว ตบปาก วางรั้วหินไว้ด้านบนนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับก็จะ ไม่เหลืออะไรให้เราตกแต่งแล้วก็หมดแล้วนั่นแหละฮะเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ รั้วเวอร์ชั่นแบบที่เป็นค่อนข้างแนวปราสาทหน่อยนะครับไม่ใช่ปราสาทแบบปราสาทแดกนะปราสาทนะครับ <coughs> อันต่อไปครับผมเป็นแบบ กึ่ง modern กึ่งปราสาทนะครับแต่มันจะออกแนวญี่ปุ่นหน่อยก็คือ มันจะมีองค์ประกอบที่ทำให้เหมือนเป็นทรงแบบกำแพงญี่ปุ่นหน่อยๆวัสดุอุปกรณ์ก็ ไม่เยอะครับผม มีแค่นี้ นะครับแล้วก็น้ำอีก หนึ่งกระปุก อ๋อไม่ใช่ดิหลายกระปุกอยู่นะตามบล็อกนั่นแหละ อันดับแรกนะครับวางด้านหน้าก่อนนะครับช่วงด้านหน้าวาง บล็อก1บล็อก2บล็อก นะครับ แล้วก็จะมีเว้น ช่วงนี้5บล็อกใช่ไหมแล้วก็ใส่บล็อกไม้ลงไปบล็อกใบไม้นะครับวาง ใส่รั้วไม้ขึ้นมา2บล็อกครับผม แล้วก็ด้านบนสุดใส่ slab วางยาวปลึ๊บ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  ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับต่อไป ช่องด้านในตรงนี้เราเว้น1ช่องเพราะว่าจะเป็นทางน้ำไหลนะครับวาง stone brick 1ชั้นนะครับแล้วก็วางให้มันขึ้นมาถึงข้างบนสุดตรงนี้ครับผม นี่ พอวางถึงข้างบนสุดแล้วเราก็ใส่ stone รั้วไม้ไม่ใช่รั้ว โอ้กูเป็นไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอ สดชื่น อาการหนักแล้ว ครับผมถ้าจากที่ดูคลิปที่แล้วนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับอาจจะเป็นบัฟ ส่งผลเอฟเฟกต์ย้อนหลังนะครับ เราจะเห็นว่าเรายังไม่มีน้ำนะครับด้านในแต่ก็จะเป็นกำแพงด้านในอยู่แล้วสำหรับใครที่ อยากให้กำแพงมีแสงสว่างด้วยก็เจาะตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง อะไรก็ได้แต่ที่มันเป็นแสงสว่างแต่ผมวาง sea lantern แล้วกัน มันจะได้ดูเข้ากับสีน้ำนะครับ มันก็จะมีแสงสว่างในตัวของมันแหละทีนี้ <coughs> น้ำเราเจาะน้ำ เราก็เจาะบล็อกตรงนี้ครับผม ทีนี้มัน โหว่อยู่ข้างในทำยังไงก็เข้าไปนั่งก็เข้าไปอุดด้านในครับผม เพิ่มมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับด้านใน จะเห็นว่ามันเป็นรูปลักษณะแบบนี้แล้วเราก็วางน้ำลงไป ครับ เสร็จแล้ว กำแพง อันต่อไปก็เป็นแบบ ลายในตัวของกำแพงเองนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวจะสอนตามขั้นตอนนะครับ วัสดุอุปกรณ์มีแค่4อย่างเท่านั้นเอง <coughs> อันดับแรกครับผมวางรั้วหิน ไม่ใช่รั้วหินดิ แป๊บหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอเคมา ทำสมาธิเรียบร้อย วางบล็อกหินไว้ด้านใน1บล็อกนะครับจากนั้น ผมเว้นช่วง5บล็อกนะครับแล้วก็วาง1ครั้งนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็วาง1บล็อกไว้ด้านหน้านะครับสำหรับกำแพงยาวก็นับ1 2 3 4 5แล้วก็วางบล็อกหินไว้ข้างหน้า1บล็อกแบบนี้นะครับ วางยาวไปเรื่อยๆนะ ส่วนด้านหน้าอีกทีนึงเราก็วางบล็อกไม้นะครับ ขึ้นมา2บล็อกแบบนี้ <coughs> จากนั้น ด้านในนะครับเนี่ยด้านใน เราจะเห็นว่าด้านในมันเป็นแบบนี้ทำยังไงลายจริงๆลายมันทำได้หลายลายนะครับแล้วแต่เอาไปใช้กันเองแต่ของผมที่ผมแนะนำก็คือวาง บล็อก stone brick ไว้ด้านในให้มันชนกับ ตัวซุงด้านในอย่างนี้ใช่ไหมครับเว้น1ช่องครับผม เมื่อกี้ผมทำ5บล็อกใช่ไหมล่ะมันจะต้องเป็นเลขคู่กับเลขคี่ลงตัวกันพอดีนะครับ วางขึ้นมาด้านในแบบนี้ แล้วก็ช่วงที่มันมีช่องแบบนี้ผมวางบันได แบบนี้ ก็คืออันนึงเงยหน้าขึ้นอันนึงก้มลง แบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังคาด้านบนแบบนี้นะครับวางบล็อกไม้ขึ้นมาอีก1บล็อกครับผมแล้วก็วาง stone brick แบบนี้ บันไดที่เป็น stone brick นะครับวาง แบบนี้นะครับให้มันเป็นหลังคายื่นกันฝนออกมาด้านนอกเวลาเรายืนก็จะยืนแบบนี้ ส่วนด้านในตรงนี้นะครับ <coughs> วาง stone brick ปิดอย่างนี้เลยก็ได้แต่สำหรับใครที่อยากให้กำแพงมีแสงสว่างด้วยก็เจาะตรงนี้1รูครับผมแล้วก็ใส่ บล็อก อะไรก็ได้อย่างผมใส่ glowstone ไว้ด้านในนะครับ ก็จะสว่างในตอนกลางคืนครับผม แล้วเราก็วาง slab ไม่ใช่ stone brick ที่เป็นแบบบล็อกเต็มนะครับไม่ใช่ slab นะครับ วางไว้ด้านบน แบบนี้เสร็จแล้ว นะครับก็จะมีแสงสว่างด้วยตอนกลางคืนแต่มันไม่ค่อยสวยตรงที่ว่ามันเป็นสีเหลืองมันตัดกับสีดำหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอาแสงสว่างไว้ด้านล่างแบบนี้ก็ไม่ดูแย่เท่าไหร่นะครับดีกว่าวางไว้ด้านบนนะครับแล้วแต่คนเอาไปชอบเอาไปใช้กันเองเนาะ <coughs> ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เป็นอลังการขึ้นมาหน่อยค่อนข้างที่จะอลังการแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับสร้างแบบ9บล็อกไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสร้างแบบระดับ60บล็อกขึ้นไปอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มี ประมาณ3อย่าง4อย่าง ไม่เยอะนะครับ อันดับแรกนะครับเราวางเสากันก่อนนะครับ วางเสาขึ้นมา4บล็อกนะครับก็คือเรามีช่วงตรงนี้2บล็อก ก็คือช่วงตรงนี้ก้านของมันแล้วก็ช่วงก้าน ช่วงปลายด้านล่างกับปลายด้านบนนะครับ ผมวางบันได2 3ให้เป็นมุมแบบนี้ <coughs> ข้างบนเหมือนกัน1 2แล้วก็3ครับ ถัดมานะครับ มาต่อให้มันลิงก์กันต่อบันไดนะครับให้มันลิงก์กันต่อแบบนี้ ปรับแบบนี้ ปรับแบบนี้ แล้วทำไงต่อก็เหมือนกันกับเมื่อกี้เลย วางสโตน ขึ้นไป4บล็อก ครับ วางขึ้นไปแบบนี้แล้วเราก็วางบันได มันก็จะต่อขึ้นมาอีก1ชั้น แล้วก็แค่วางเสาในรูปลักษณะเดียวกันแหละครับแต่วางต่อไปเรื่อยๆวางยาวๆๆไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จด้านหน้าและตรงนี้ต่อไปขึ้นมาด้านบนนะครับด้านบนเราก็ใช้บล็อกแบบเต็มนะครับวางเฉพาะไอตัว ข้างหน้านี้นะครับวางไป1บล็อก1บล็อก1บล็อกครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น slab วาง slab นะครับวาง slab ไว้ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับไม่ใช่ด้านบนอย่างนี้นะด้านล่างนี้ครับ ก็จะ คล้ายๆกับ แบบนุ่นใช่ไหมแต่อันนี้ ดูมีมิติขึ้นมาหน่อย นะครับ แล้วก็เราก็ใช้ stone brick ปิดไว้ด้านบนแบบนี้ นี่ สำหรับใครที่คิดว่ามันยังไม่สะใจพอนะครับยังสร้างไม่สะใจเท่าไหร่ก็วางไอ้นี่วางไว้ด้านบน ปรับเขาให้ทีนี้คนก็ขึ้นไปเดินด้านบนนะครับก็ไปเดินแบบ เนี่ยอารมณ์แบบไปเดินประมาณนี้เนี่ยเดินอยู่ปึ๊บ โอ้ ม้าโอ้แกะโอ้กระต่าย <coughs> เสร็จด้านนอกแล้วเรามาทำด้านในกันต่อด้านในเนี่ยกระจก บล็อกกระจก ก็วางบล็อกกระจกขึ้นมา2บล็อก วางให้มันพอดีกับตัวช่อง2ช่องนั่นเองนะครับ นี่แหละก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆครับผมแต่มันกินเวลาตรงที่ว่าเราสร้างยิ่งสร้างเยอะมันก็จะยิ่งกินเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> ส่วนกำแพงด้านในถ้ามันโหว่อยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไม่อยากให้โหว่เงี้ยทำยังไงพี่ทำอย่างนี้ น้องก็แค่วาง stone brick เพิ่มขึ้นมา แล้วก็วางเสา stone ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็วาง stone brick อีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันก็จะเรียบเลย แล้วเราก็ ถ้าบ้านข้างในก็เนี่ยมองจากด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับกำแพงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ <coughs> ใครที่อยากสร้างปราสาทนะครับ ก็แนะนำว่าเริ่มทำกำแพงก่อน แล้วก็ค่อยทำปราสาทข้างในนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำปราสาทข้างในก่อน แล้วเราก็ <coughs> มาสร้างกำแพงทีหลังเนี่ย บางทีการกำหนดกำแพงของเรา เช่นโปรเทคเรามี 90 คูณ 90 แล้วปรากฏว่าปราสาทเราที่มันสร้างน่ะมันเกิน 90 ไป หมายความว่ากำแพงที่เราจะสร้างเพิ่มอ่ะมันสร้างไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดสร้างเกินปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนมาทุบอีก ฉะนั้นผมว่าสร้างกำแพงก่อนแล้วค่อยเข้าไปสร้างตัวปราสาทด้านใน จะป้องกัน การที่ว่าเราสร้างกำแพงเราสร้างตัวปราสาทเกินนะครับ ก็จะให้เราเตือนสติตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวแบบตัวนู้นนะครับก็โหลด ใต้ลิงก์วิดีโอเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมฮันโซ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ